สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะกับวันนี้ Channel ในคลิปรีวิว Danganronpa 3 ภาคอนาคตตอนที่ 7 กันต่อนะครับ ก็ขออภัยจริงนะครับว่าที่คลิปอาจจะล่าช้ากว่ากำหนดหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงสอบใหญ่ผมเลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปมากแล้วก็จะสังเกตได้ไหมครับว่าหลังจากที่ผมปล่อยคลิปตัวล่าสุดนี่ผมก็ดองคลิปไว้นานเลยนะครับผมนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามันมีการสอบใหญ่ผมเลยต้องทุ่มเทกับ ส่วนของการสอบเป็นหลักก่อนเพราะว่าสมมติผมสอบไม่ผ่านนี่ก็ต้องเรียนซ้ำชั้นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมนะเลยแบบกลัวไม่อยากสอบตกไงเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นมันยากมันไม่ใช่ภาษาที่เราได้ใช้ชีวิตประจำวันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับนะผมเลยต้องมาทุ่มเทกับเรื่องการเรียนนิดนึงอะไรอย่างนี้คลิปอาจจะล่าช้ากันต้องขออภัยล่วงหน้านะครับผมนะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็คลิปนี้อาจจะรีวิวสั้นๆหน่อยเพราะว่าดูจากตัว ไอภาคอนาคตตอนที่7นี่คือแบบตอนที่7เนี่ยเขาจะไปเน้นในส่วนของเรียกว่าภาค Danganronpa Another Episode มากนะคือไม่ใช่ว่าย้อนไปในภาค Another Episode นะครับหมายถึงแบบว่าเขาจะไปเน้นที่พวกตัวละครในส่วนของภาค Danganronpa Another Episode นะครับผมนะแต่ว่าในเรื่องก็เป็นต่อจากเหตุการณ์ตอนที่6นั่นแหละซึ่ง ตอนที่6จำได้ใช่ไหมครับว่าโทคามิเนี่ยเขาได้มอบหมายให้โคมารุกับฟุคาวะนะครับผมไปตามหา โมโนกะนะครับซึ่งตอนนั้นเขาคาดคะเนว่าโมโนกะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับผมซึ่งทั้งเจ้าตัวเนี่ยอยู่ที่เมืองโทวะคือเมืองที่ เป็นเมืองที่เกิดอยู่ในช่วงdanganronpa Another Episode ด้วยนะครับผมนะซึ่งในคลิปในภาพแรกที่เห็นเนี่ยคือจะเป็นในส่วนของ ภาพตัวโมโนกะเนี่ยกำลังจัดการประชุมแถลงการอยู่โดยมีพวกโมโนคุมะเนี่ยที่เป็นหุ่นยนต์นะครับผมนะ ก็ยืนแบบคอยปราศัยมันเหมือนภาพเนี้ยมันเหมือนเป็น รู้สึกว่าเขาจะล้อเลียนเรื่องกันดั้มภาคแรกนะครับที่ใครอะตระกูลซาบี้อะผมจำชื่อไม่ได้เพราะว่าตอนกันดั้มภาคแรกนี่ผมดูแบบผ่านๆด้วยนะครับผมนะไม่ได้ดูแบบจำอะไรมากเท่าไหร่ตอนที่ผมติดตามซีรีส์กันดั้มคือซีรีส์รู้สึกจะเป็นกันดั้มซีดนะครับผมนะแล้วค่อยทยอยกลับมาดูภาคแรกๆเอาแต่ว่าพวกตัวละครภาคแรกนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าผมดูแค่ครั้งเดียวแล้วก็ลืมไปเลยแต่ว่าผมไปถามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยไอเนี่ยมันเป็นล้อเลียนน่าจะล้อเลียนในส่วนของ กันดั้มภาคแรกที่ไอใครนะตระกูลซาบี้มันจัดแถลงการคุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีศพที่ภาพในเนี้ยจะเป็นศพของเป็นรูปวาดเป็นเอโนชิมะจุนโกะแต่ว่า แล้วที่จริงถ้าตามในเรื่องในกันดั้มรุ่นแรกจะเป็นศพของไอ้ใครตระกูลซาบี้คนหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะซึ่งในส่วนของในดังการันปะตอนที่7เนี่ยคือก็เหมือนกับว่าอะไรนะคือตัวของโมโนกะเนี่ยคือเขาจะเป็นผู้สืบทอดความสิ้นหวังต่อจากพี่ของ พี่อิโนชิมะจุนโกะที่ถูกนายกิมาโคโตะสังหารไปในตัวเกมภาคdanganronpaภาคแรกนะผมนะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เหมือนเป็นแบบว่าตัวโมโนกะต้องการปราศัยประกาศอะไรเงี้ยนะครับผมนะ โอเคภาพต่อไป เนี่ยจะเป็นเหล่าตัวละครอะไรนะ เหล่านักรบแห่งความหวังนะฮะผมที่อยู่ในภาค Another Episode ที่จะมีเด็กทั้งหมด5คนรวมโมโนกะด้วยนะผมก็ ซึ่งในที่นี้ก็จะเห็นเด็กผมฟ้ารู้สึกว่าจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดแต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะครับว่าผมไม่รู้จักชื่อเพราะว่าผมไม่เคยเล่นภาค Another Episode เลยนะครับผมซึ่งที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีแค่เด็กผมฟ้าคนเดียวนะครับผมนะจะมีอีก3คนที่เหลือก็คือ3คนนี้นะผมรู้สึกว่า ผมจำได้แค่2คนมันชื่อไดมอนด์กับจาทาโร่แล้วก็ โคโตกะป่ะนะไอผู้หญิงผมชมพูน่าชื่อโคโตกะป่ะนี่ผมจำไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่เคยเล่นภาค Another Episode มาก่อนนะแต่ว่าผมก็รู้สึกแปลกใจนะครับผมว่าแบบว่า เฮ้ยตัวละครตอนแรกผมไปดูในคลิปฝรั่งไงใน YouTube อ่ะมันจะมีการประหารของพวกเหล่าพวกเด็กๆที่โคมารุกับโทโกะนี่จัดการไปใช่ไหมผมนึกว่าไอเด็กพวกเนี้ยมันจะตายแต่พอมาดูนี่ปุ๊บอ้าวไม่ตายเหรอคือแบบ ผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะครับว่าสาเหตุที่ไม่ตายเพราะว่าอะไรแต่ดูจากอันนี้นะเหมือนกับมันว่าน่าจะพ้นจากการประหารอะไรมาแบบเพราะว่าตัวมอมแมมอะไรอย่างนี้มานะครับผมนะซึ่งในที่นี้ก็ไม่ได้มีการบอกอะไรละเอียดมากแต่แค่เป็นการบอกเลยว่าพวกเด็กๆนักรบแห่งความหวังเนี่ยก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผม ซึ่ง ในส่วนตรงที่นี้คือจะเห็นใช่ไหมไอเด็กผมฟ้าเนี่ยมันชื่ออะไรจำไม่ได้เนี่ยมันโทรศัพท์คุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ซึ่งคนที่ไอเจ้าเด็กผมฟ้าโทรคุยนั่นนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น ไนกิโคมารุนั่นแหละครับผมนะเพราะว่าตัวละครพวกนี้เขารู้จักกับโคมารุเพราะว่าโคมารุเนี่ยแหละเป็นคนจัดการพวกเด็กพวกนี้เองนะครับผมนะแล้วก็ไอเด็กผมฟ้านี่ก็บอกว่าแบบประมาณว่า แบบว่าประมาณว่าอยากให้พวกโคมารุเนี่ยช่วยเหลือโมนากะเพราะว่าโมโนกะนี่ก็เป็นเพื่อนของพวกเขาเหมือนกันอะไรอย่างนี้ซึ่งตัวโมโนกะ รู้สึกว่าจะเป็นสุดยอดอดีตสุดยอดด้านโฮมรูมใช่ไหมซึ่งไอ้นักเรียนพวกนี้จะเป็นแบบเก่งแต่ละด้านอย่างโคโตกะมั้งไอเด็กผมชมพูเนี่ยมันเก่งเรื่องการแสดงไอ้ไดมอนด์เนี่ยมันเก่งพละจาทาโร่นี่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะไอเด็กคนฝั่งขวาเนี่ยผมจำได้มันชื่อจาทาโร่ ก็เป็นสุดยอดแต่ละด้านคือเหมือนไอเด็กคนนี้เป็นสุดยอดด้านวิชาแต่ละวิชานะครับผมนะ ซึ่งตัวโคมารุก็รับปากกับไอเด็กผมฟ้านะครับว่าเขาจะช่วยโมนากะออกมาให้ประมาณว่าไม่ทำร้ายไม่ฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่คือจะเข้าไปสอบถามว่าตัวโมนากะ เป็นตัวแทนแห่งความสิ้นหวังต่อจากจุนโกะจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากได้เบาะแสข้อมูลว่างั้นเถอะ เอาละต่อไป ก็อย่างที่เห็นนะครับนี่คือตัว ไนกิโคมารุแล้วก็ฟุคาวะโทโกะสองคนนี้เนี่ย ปรากฏตัวมาเจอโคจรพบกันเนี่ยในภาค Another Episode อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้คือเราจะเห็นว่าตัวโคมารุจะเรียกว่า โทโกะจังอะไรฟุคาวะโทโกะว่าโทโกะจังใช่ไหมซึ่ง ความสัมพันธ์พวกนี้คือเราต้องไปเล่นในส่วนของภาค Another Episode นะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยเจอกันได้ยังไงแล้วก็ระหว่างที่เรื่องไปเนี่ยเขาเกิดเหตุการณ์อะไรทำให้มีความสัมพันธ์สนิท ชิดแน่นยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่ทำให้ ตัวโคมารุนี่ถึงแบบว่า อะไรดีอ่ะ ถึงกับให้การยอมรับว่าแบบเป็นเพื่อนกับฟุคาวะโทโกะนะครับผมซึ่งตอนแรกๆที่โคมารุมาเห็น ตัวฟุคาวะที่เป็นในร่างของเจโนไซเดอร์นี่ก็รู้สึกกลัวใช่ไหมเพราะว่าตัวเขาเพิ่งแบบ ไม่เคยเจอพวกแบบโลกอันโหดร้ายไงซึ่ง ในภาค Another Episode เนี่ยพอเห็นตัวโมโนคุมะที่เป็นแบบไอหมีกรงเล็บหุ่นยนต์เนี่ยแค่ตัวเดียวครับผมคือแบบตัวโคมารุก็กลัวตัวสั่นแล้วอะอะไรอย่างนี้แต่พอมาเห็นงี้คือแบบคุณเธอมีประสบการณ์มากขึ้นแบบมาเธอเลยแบบโคมารุ ไม่ใช่โคมารุ โมโนคุมะจะมีหุ่นยนต์สักกี่ตัวเนี่ยสักเป็น10ตัว20ตัวเนี่ยคุณเธอยิงแบบเป็นว่าเล่นเลยแบบปิ้ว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 คือแบบในส่วนนี้คือแบบมันออกเป็นแนวแอคชั่นไปเลยนะผมนะ เอาละแล้วก็หลังจากตอนที่ช่วงที่กำลังจะไปหาโมนากะนี่ซึ่งตัวไอ้ฟุคาวะโทโกะเนี่ยคือแบบมันจินตนาการนะครับว่าแบบตัวเขากับตัวเบคุยะเนี่ยแบบว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจนมีลูกรู้สึกจะ19คนมั้งซึ่งไอ้อะไรนะเบคุยะจูเนียร์อะไรเนี่ยซึ่งเบคุยะจูเนียร์เนี่ยคือมันเป็นภาพล้อเลียนซึ่งผมว่าใครๆก็น่าจะเดาออกว่าไอ้เบคุยะจูเนียร์เนี่ยมันล้อมาจากเรื่องอะไรซึ่ง พอเห็นแวบแรกผมนึกออกเลยครับว่าไอ้โทคามิบิคุยะจูเนียร์นั่นน่ะมันล้อเลียนเรื่องโคนันนะครับผมนะซึ่งไม่แค่ล้อเลียนแค่เจ้าโคนันอย่างเดียวนะซึ่งอย่างที่เห็นในภาพนี้ก็คือด้านหลังเนี่ย เราจะรู้ใช่ไหมครับว่า ข้างหลังอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นการ์ตูนสมัยเด็กมากเลยชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะมันติดอยู่ที่ริมฝีปากอ่ะ มาอ๋อมารุโกะแล้วพอผมเห็นโครงหน้าแวบแรกนี่คือรู้เลยว่าคือ เขาล้อเลียนไอ้มารุโกะด้วยนะครับผมนะซึ่งคือแบบมันเปรียบเทียบได้แบบ นั่นมากคือแบบเจ้าตัวแบบทั้งสวยทั้งหล่อแต่คือแบบไปเปรียบโคมารุอย่างกับมารุโกะเลยคือแบบโอ้โหซึ่งในตอนนี้คือแบบล้อเลียนตั้งหลายตัวซึ่ง ที่จริงแล้วอ่ะ ก่อนที่ผมจะมาพูดถึงในตอนที่ฟุคาวะโทโกะมันจิ้นเนี่ยมันจะมีช่วงที่กำลังจิ้นอยู่เนี่ยบิคุยะมันนั่งอยู่บนรถด้านหน้าแล้วคือแบบมันล้อเลียนจากการ์ตูนเรื่องอะไรผมไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าเพื่อนบอกว่ามันล้อเลียนมาจากอีกการ์ตูนด้วยอีกการ์ตูนเรื่องนึงอ่ะคือ รู้สึกว่าผมไม่เคยอ่านไม่เคยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันก็น้องๆลองไปดูแล้วกันนะไอฉากที่ไอโทกามิมันนั่งอยู่ตรงหน้ารถเนี่ยมันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับนะถ้าใครรู้ก็บอกผมได้นะซึ่งผมไม่รู้จริงๆไม่เคยดูไม่คุ้นเลยอ่ะ แล้วก็หลังจากที่ตัวฟุคาวะโทโกะนี่คือแบบจิ้งกันเสร็จแล้วแล้วก็ทั้งสองคนอ่ะลุยฝ่าด่าของพวกโมโนคุมะหุ่นยนต์มาจนถึงฐานทัพของ โมนากะได้เนี่ยซึ่งตอนนั้นเองนะสถานการณ์ก็อย่างที่เห็นในภาพก็คือสถานการณ์คับขันเพราะว่า ตัวโคมารุกับฟุคาวะเนี่ยถูก หุ่นยนต์ล้อมไว้โดยที่ตัวโมโนกะที่อยู่บนจอมอนิเตอร์เนี่ยคือสั่ง ไม่ได้สั่งคือเรียกว่าเปิดตัวหุ่นยนต์เนี่ยมาล้อมรอบวงไว้ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยจะปราบไหวหรือเปล่าเพราะว่า คือแบบไอตัวโมโนคุมะคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหากับพวกโคมารุแต่ว่าไอตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคือแบบ โอ้โห ถ้ามันเป็นเกมแนวแอคชั่นบูบูเนี่ยมันน่าจะสนุกแน่นอนซึ่งในส่วนของภาค Another ก็จะเป็นออกแนวบูแต่ว่ามันไม่ใช่บูเหมือนแบบแนว Devil May Cry นะครับแต่มันจะมีแบบในเรื่อง story อะไรอย่างงี้เยอะพอสมควรเลย ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันก็อยากลองเล่นอยู่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไอทางค่ายเกมจะทำลง Steam สักทีนะฮะ ซึ่งระหว่างที่แบบ กำลังจะนั่นเลยคือแบบ กำลังจะสถานการณ์คับขันอยู่นี่คือแบบว่าตอนแรกผมคิดนะว่าเฮ้ยน่าจะมีใครมาช่วยพวกโคมารุหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ ปรากฏว่าพลิกล็อกนิดนึงคือไอ้เจ้าตัวโมนากะมันบอกว่าขอยอมแพ้ คือแบบทั้งสองคนเงิบเลยคือฮะ นั่นแหละฮะไอ้โมโนกะบอกว่าขอยอมแพ้เพราะว่าต่อให้สู้ไปยังไงเนี่ยก็ไม่ชนะความหวังอยู่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็เจ้าตัวก็กดระเบิดซึ่งทำให้หุ่นยนต์ที่อยู่รอบๆตัวโคมารุกับฟุคาวะเนี่ยระเบิดทำให้แบบตัวหอคอยของโมนากะเนี่ยได้รับความเสียหายพอสมควรนะครับผมนะ แล้วก็หลังจากที่ตัวตึกเนี่ยมัน เรียกว่าไงดีตัวตึกได้รับความเสียหายเนี่ยตัวโคมารุกับฟุคาวะเนี่ยที่ถูก หินทับไว้นิดนึงเนี่ยก็ ลุกออกมาได้แล้วก็ไปเจอรถแวนสีดำที่เป็นลายโมโนคุมะนะครับผมซึ่งในนั้นเองก็คือมีโมนากะนอนนี้อยู่นะซึ่งนี้นี่หมายถึงแบบ ประมาณว่าเหมือนเป็นการว่าคนที่แบบ คนที่ไม่ทำอะไรเลยมัวแบบอยู่ในบ้านเล่นเล่นเกมไม่ออกไปหางานทำไม่ทำอะไรอยู่แต่ในห้องหมกมุ่นอยู่แต่ในห้อง มันรู้สึกว่าน่าจะคล้ายๆกับฮิคิโคโมริมั้งซึ่งฮิคิโคโมรินี่คือมันเป็นภาษาของคนญี่ปุ่นนะคืออย่างที่บอก ไม่รู้ว่าน้องๆน่ารู้จักคำว่าฮิคิโคโมริหรือเปล่า เพราะว่าในหนังไทยรู้สึกว่าจะเคยมีคนทำอยู่นะชื่อเรื่องอะไรนะ เรื่องฮิคิโคโมริหรือเปล่าไม่น่าใช่ชื่อฮิคิโคโมริแต่ว่า อ๋อใช่ใช่ใช่หนังไทยมันมีชื่อว่าใครใครอยู่ในห้องนั่นแหละคือมันเหมือนเป็นแบบว่าไอ้ พวกนี้หรือฮิคิโคโมริคือจะเป็นประมาณว่าแบบ เป็นคนที่แบบไม่เข้าสังคมไม่ออกจากบ้าน ไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลยคือวันๆก็อยู่แต่ในห้องหมกมุ่นอยู่แต่เล่นเกมเล่นคอมอะไรอย่างนี้แล้วก็คือแบบ ที่เราจะเห็นไม่บ่อยคืออย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีข่าวว่ามีข่าวพวก ฮิคิโคโมริเยอะมากเลยนะฮะอย่าง เรียกว่าอัตราการเป็นคนฮิคิโคโมริในญี่ปุ่นสูงมากเพราะว่าอย่างที่รู้นะครับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นดินแดนของพวกอนิเมะใช่ปะล่ะซึ่ง พวกฮิคิโคโมริส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบบ้าการ์ตูนบ้าเกมจนแบบเสพหนักเกินไปจนแบบอยู่ในห้องไม่ออกมาจากห้องไม่ทำอะไรถ้ากินข้าวก็รอให้คนในบ้านเนี่ยเอาจานข้าวลอดมาใต้ประตูอะไรอย่างงี้หรือไม่ก็วางไว้หน้าประตูอะครับคือแบบประมาณว่าแทบจะไม่มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้เลยซึ่ง เป็นสิ่งที่ผมว่ามันไม่ดีหรอกผมก็กลัวว่าถ้าสมมติ ผมมีครอบครัวแล้วแบบลูกเป็นฮิคิโคโมรินี่ผมคงจะรู้สึกเครียดน่าดูแต่ว่าบ้านเราอ่ะมันไม่ค่อยเป็นหรอกครับเด็กฮิคิโคโมรินานๆจะมีสักทีคือแบบเพราะข่าวมันไม่ค่อยมีแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจารย์ผมยังบอกเลยนะครับว่า ฮิคิโคโมริเนี่ยมีเยอะมากคือเด็กที่ติดเกมอะไรไม่ออกจากบ้านออกจากสังคมอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ก็นี่คือคำที่เขาพูดติดปากของคนญี่ปุ่นว่าเอ้ย เอ็งฮิคิโคโมริหรือเปล่าเนี่ยคือแบบ แบบเด็กฮิคิโคโมริเด็ก NEET อะไรอย่างนั้นแหละนะ โอเค นอกเรื่องมาเยอะแล้วกลับมาต่อหน่อยซึ่ง หลังจากที่โคมารุกับฟุคาวะเนี่ยมาเจอกับโมนากะที่อยู่ในรถแวนสีดำคันนั้นนะครับผมก็ได้สอบถามมาว่าแบบ ตัวโมนากะนี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังไอเหตุการณ์ที่ พวกหัวหน้าของแห่งความหวังอะไรเนี่ยคืออะไรนะองค์กรมิไลคิคังเนี่ยที่ฆ่ากันเองเนี่ยตัวโมโนกะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังด้วยไหม ซึ่งโมโนกะก็บอกว่าตัวเขาอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่อะไรนะเป็นคนจัด death game อะไรครั้งนั้นเขาแค่เป็น ผู้เฝ้าสังเกตการเฉยๆนะคือแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ฆ่าไม่ได้อะไรนะครับผมแค่แบบว่า อะไรนะคือแบบ มาครับตัวเคโคคาฮาระนะตัวหุ่นยนต์นั่นน่ะแล้วก็คอยจับตาดูไนกิมาโคโตะใกล้ๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวเขาก็ได้แบบแกล้งไอ้จำได้ไหมฮะตอนที่2ที่เราได้เห็นนะตัวไนกิเนี่ยเห็นตัวอาซาฮินะเนี่ยเหมือนแบบ โดนมีดแทงแต่จริงแล้วมันเป็นมีดของเล่นแล้วเลือดนั่นคือซอสมะเขือเทศซึ่งฝีมือนั้นก็เป็นฝีมือของ โมโนกะนั่นเองนะครับผมนะคือเขาแกล้งเฉยๆนี่คือฝีมือคนที่ ทำนะครับผมนะแล้วก็ตัว ฟุคาวะรู้สึกจะถามโมโนกะต่อนะว่าตัวโมโนกะเนี่ยเป็นคนฆ่าเก็กโคคาฮาระตัวจริงหรือเปล่าซึ่งที่เราเห็นในตอนที่6ใช่ไหมครับว่าตัวเก็กโคคาฮาระตัวจริงเนี่ยถูกฆ่าโดยการถูกบิดคอแบบ หัวหมุน360องศาเลยซึ่งดูแล้วตัวโมโนกะไม่น่าจะเป็นคนฆ่าแต่ว่าโมโนกะก็บอกว่า ฉันอะไรนะฆ่าฉันเองอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนประมาณว่าผู้ส่งไปอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าตัวโมโนกะไม่น่าจะเป็นคนฆ่าเก็กโคคาระตัวจริงหรอก แล้วก็หลังจากที่ถามไปเรื่อยๆเนี่ยคือประมาณว่า ตัวโมโนกะบอกว่าเป็นเพราะไนกิมาโคโตะนั่นแหละซึ่งเขาจะเรียกว่าพี่ไนกิมาโคโตะนะครับว่า ตัวไนกิเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้ คนอื่นเนี่ยตายเพราะว่า เขาบอกว่าอะไรนะ คนที่รอดมาจาก Death Game ครั้งนั้นเหมือนกันคือในภาคแรกคือตัวละคร6คนที่รอดมาจาก Death Game danganronpa ภาคแรกที่มี6คนก็คือมีไนกิอาซาฮินะ ฮากาคุเร ฟุคาวะโทกามิแล้วก็ คิริกิริที่มี6คนนะครับบอกว่าจะมีคนที่ตายเนี่ยอยู่ในนั้นคนหนึ่งซึ่งคือแบบพอได้ฟังแล้วก็แป๋วขึ้นมาเฮ้ยโมโนกะพูดจริงเปล่าวะเพราะว่าถ้าสมมุติเอาคนที่แบบ เข้าข่ายน่าสงสัยที่สุดเนี่ยว่าจะมีคนตายอ่ะคือผมคิดว่าน่าจะเป็น คิริกิริอ่ะ เพราะว่า อย่างที่ผมเคยเดาว่า NG Code ของคิริกิริอ่ะน่าจะเป็นไอ้นี่เปล่าคือ NG Code ว่าห้ามแตะต้อง ตัวนาริกิหรือว่าห้ามพูดกับไนกิมาโคโตะอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่าจำได้ครับว่าตอนที่2ที่คิริกิริได้ช่วยแบบเอาถังแก๊สฉีดให้มันแบบเป็น ละอองให้แบบคนอื่นมองไม่เห็นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกไนกิให้หนีไปแต่แค่แบบว่า ทำพยักแบบไปดิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิริกิริแทบจะไม่ได้คุยกับไนกิเลยหลังจากที่โดนกำไล NG Code สวมไปซึ่งผมกลัวว่าถ้าสักตอนหนึ่งเนี่ยไนกิไปเผลอจับหรือว่าเผลอไปเหมือนแบบว่าคิริกิริเผลอไปพูดคุยกับไนกิเนี่ย ไอตัว NG Code ที่อยู่กำไลข้อมือของคิริกิริมันจะฉีดยาพิษเข้าร่างกายหรือเปล่าเพราะว่า อย่างที่โมโนกะพูดไว้เมื่อกี้นะครับผมว่าตัวของไนกิเนี่ยคือจะเป็นความผิดของไนกินี่แหละที่จะให้เพื่อนของไนกิก็คือผู้ที่รอดในภาคแรกจะมีคนตายนะผมนะทำให้ตัวโคมารุกับฟุคาวะคือแบบตกใจในคำพูดของโมนากะแล้วคือแบบ จะรีดเล้น คำตอบนั้นนะครับผมแต่ว่า ตัวโมนากะก็บอกว่าเขาเบื่อบนโลกนี้แล้วคือประมาณว่าแบบโลกนี้มันน่าเบื่อเกินไปแล้วก็ได้เรียกหุ่นยนต์โมโนคุมะ4ตัวเนี่ยแล้วบอกว่าจะไปนอกอวกาศคือแบบ <laughs> โอ้คือแบบจิ้นมากอ่ะคือแบบเฮ้ย คือมันมีอะไรที่เวอร์มากกว่านี้ไอหุ่นยนต์นี่พอจะรับได้เพราะว่ามันอยู่ในยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีหุ่นยนต์ไม่แปลกแต่นี่คือแบบไปอวกาศเลยอ่ะ แต่ว่าไม่แน่นะไปอวกาศนี่อาจจะได้เจอกับ ซูมิกิก็ได้เพราะซูมิกิก็ถูกประหารไปอวกาศนี่นา เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าที่เราเห็นซูมิกิมีครั้งที่ถูกประหารในตัวเกมdanganronpa 2ที่ ตัวเธอนั่งจรวดและขี่ออกไปนอกอวกาศนั่นก็มันก็แค่เหมือนประมาณว่าเป็นการฉาบประหารเฉยๆที่จริงแล้วพวกนักเรียนแห่งความสิ้นหวังในภาค2เนี่ยมันอยู่ในตู้แคปซูลใช่ไหมล่ะ ผมลืมไป ก็ไม่มีอะไรก็เข้ากับว่าที่เห็นในภาพนั่นคือตัวโมนากะเบื่อโลกนี้แล้วแล้วก็จะไปนอกอวกาศนะครับผมนะก็เวอร์จินตนาการนิดนึงนะครับ โอเคต่อไป ซึ่ง ตอนที่ตัวโมโนกะเนี่ยก็คือแบบกำลังจะไปนอกอวกาศนะฮะตัวฟุคาวะที่อยู่ในโหมด Genocider เนี่ยก็ได้เกาะตามขึ้นไปแล้วพยายามจะ รีบเล้นคำถามนะครับแบบประมาณอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมไนกิถึงต้องทำให้คนอื่นต้องตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตัว โมนากะก็ไม่ได้ตอบแล้วก็ ตอนนั้นเองโคมารุเนี่ยก็เกาะรถตามมาด้วยแล้วบอกให้ฟุคาวะเนี่ยรีบปล่อยมือซะเพราะว่าสมมุติมันสูงไปมากกว่านี้พวกเขาอ่ะจะลงมาที่พื้นไม่ได้ซึ่งมันก็เวอร์อลังการอีกแหละเพราะว่าหลังจากที่ตัว Genocider Show เนี่ย ยอมปล่อยวางนะฮะผมก็ลงไปตกลงไปทั้งคู่ตอนนั้นเองคือแบบโคมารุเนี่ยได้ใช้โทรโข่งเขาแบบว่าเป็นกระสุนพิเศษรู้สึกกระสุนอะไรกระสุนเชื่อมต่อมั้งยิงใส่โมโนคุมะ4ตัวแล้วก็ให้มันกางผ้าผืนสีแดงคือแบบว่า นี่คุณเธอไม่กลัวตายเลยคือแบบว่าแบบ คุณเธอจะยิงแม่นมากแบบยิงโอ้โหไม่กลัวว่ามันจะพลาดอะไรเลยใช่ไหมคือแบบว่า ผมรู้สึกว่าตัวน้องเนี่ยโคมารุเนี่ยรู้สึกจะเก่งกว่าพี่เพราะว่า โคมารุมันยังมี skill ในการต่อสู้บ้างคือแบบเริ่มที่จะไม่กลัวเริ่มที่จะยืนหยัดสู้ใช่ไหมแต่ว่าตัวไนกี้อ่ะคือพี่แกไม่เคยใช้อาวุธไม่เคยอะไรคือใช้ skill ปากโลกสวยอย่างเดียวคือประมาณว่าแบบว่า ฉันเชื่อในความหวังของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวไนกี้เราจะไม่เห็นเราจะเห็นใช่ไหมว่าเขาไม่เคยสู้คือจะสู้ในแบบเวอร์ชั่นแบบ เอาความหวังชนะความสิ้นหวังเงี้ยแต่ไม่ได้ใช้กำลังเหมือนแบบใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างโคมารุอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่า เราก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่าถ้าสมมติไนกี้จับอาวุธออกมาต่อสู้เพื่อช่วยเหลือทุกคนช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมนะ แล้วตอนนี้ก็โคมารุก็บอกว่าเหมือนประมาณว่าที่จริงแล้วโมนากะก็เป็นเด็กดีนะแล้วก็สักวันหนึ่งเธอคงจะกลับมาซึ่ง skill การมองโลกในแง่ดีนี่สมแล้วที่เป็นตระกูลไนกินะผมนะทั้งพี่ทั้งน้องมองโลกในแง่ดีชิบหายเลย <laughs> แล้วก็ เกือบสุดท้ายนะครับผมจะเป็นตอนช่วงที่พวกไนกินะครับผมกำลัง รอการติดต่อกลับมาซึ่งคนที่ติดต่อกลับมาหาพวกไนกิเนี่ยก็คือน้องสาวของเขาเองก็คือโคมารุนะครับผมตอนแรกไนกิก็ดีใจมากแต่ว่าก็งงว่าเอ๊ะทำไมติดต่อมาได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวโคมารุก็ได้บอกกับไนกินะครับว่า จะมาบอกข่าวร้ายว่าอะไรนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้คือ คนจะมีคนตายเพราะว่าตัวไนกิมาโคโตะทำให้ไนกิคือแบบตกใจเลยคือแบบเอ้า นี่ฉันจะทำให้มีคนตายเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง แถมยังบอกว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่รอดจากเกม Survivor ในภาคแรกมาด้วยนะครับก็คือ6คนในภาคดังกันโรปะภาคแรกนั่นเองซึ่งทำให้ตัวไนกิคือแบบว่า จิตตกอีกนิดนึงคือแบบประมาณว่าแบบเป็นความผิดของฉัน ที่จะทำให้คนต้องตายอะไรอย่างงี้นะครับผมนะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า คนที่คาดเดานะถ้าเอาตายจริงๆนะอย่างที่โมนากะเพาะพูดเนี่ยคือ น่าจะเป็น คิริกิริเคียวโกะนี่แหละเพราะว่า ฮากาคุเรไม่น่าจะนั่นโทคามิถ้าโทคามิตายนี่ก็คือมัน เรียกว่าโทคามิก็เป็นคนสำคัญที่คอยจัดการเดินงานสำหรับองค์กรมิไรคิคังก็ไม่น่าจะนั่น คนที่ น่าจะเป็นไปได้สูงสุดอย่างคิริกิริก็เป็นไปได้สูงส่วนอาซาฮินะนี่คือแบบ ผมว่า โอกาสการที่จะตายเนี่ยน่าจะ 20% ได้แล้วมั้งแต่คนที่โอกาสตายสูงก็คือคิริกิริเคียวโกะนี่แหละแต่ว่าผู้กำกับอย่างโคดากะเนี่ยน่าจะเล่นมุกแบบว่าทำให้แบบเราใจเหวอไปนิดนึงก็ได้แบบว่าเฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีคนที่จะตายคือคิริกิริอะไรเงี้ยคือได้คาดเดากันไปหลายชิงแล้ว ตอนหลังเนี่ยคืออาจจะมีการแบบอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบคิริกิริอาจจะตายก็จะถูกฆ่าหรืออย่างเงี้ยแต่ว่าไนกิสามารถไป แก้พลิกสถานการณ์ทำให้คนที่คิดว่าน่าจะตายกับไม่ตายก็คือไม่มีใครตายเลยอย่างงี้ก็เป็นไปได้แต่ว่าตอนนี้คือเขาเหมือนประมาณว่าจะเหมือนแบบ ให้เราโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยแบบให้เราตื่นตระหนกเข้าไว้นะครับว่าเฮ้ย ตัวละครภาคเก่าเนี่ยจะมีคนตายนะอะไรอย่างงี้ทำให้เราแบบ alert คอยระแวงคอยลุ้นไงครับว่าเอ้ยใครจะตาย ข้อคนนี้ตายจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยแต่ไม่แน่โคดากะอาจจะพลิกล็อกอีกทีนึงอย่างที่ผมบอกคือไม่แน่ไนกิอาจจะช่วยแก้สถานการณ์จากเหตุการณ์ที่แบบ คนคนนี้ตายแต่ว่าไนกิเข้าไปช่วยขัดขวางไว้ทำให้ คนคนนั้นรอดอะไรอย่างนี้นะครับผมนะจากกลายเป็นว่า เพราะไนกิทำให้มีคนตายกลายเป็นเพราะไนกิทำให้คนมีคนรอดให้เป็นสมฉายานามว่าสุดยอดแห่งความหวังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาอาจจะเล่นพลิกแพลงหลายตลบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะผมนะก็ไม่แน่ก็ต้องดูไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนที่7อยู่เลยยังเหลืออีกตั้งเหลืออีก6ตอนเหลืออีก5ตอนใช่ป่ะล่ะ เหลืออีกตั้ง5ตอนโถยมีเวลาถมเถนะครับผมนะ โอเคแล้วภาพสุดท้ายนะจะเป็นภาพที่แบบตอนที่คิริกิริกำลังตรวจสอบศพอยู่เนี่ยน่าจะตรวจศพของ อิซาโยอินะครับก็คือช่างตีเหล็กของเราเนี่ยแหละเพอิญว่าคิริกิริเคียวโกะเนี่ยก็ได้ยินเสียงของ ข้างนอกว่าเหมือนกับว่ามีใครกำลังเดินมาซึ่งคนที่เดินมาเนี่ย ดูก็รู้แล้วฮะประมาณแบบโอ้โหดูแวบๆก็รู้เลยว่าใครมาก็คือมุนาคาตะมาเนี่ยนะครับคือแบบ ผมว่าไม่ได้มาในแบบเวอร์ชั่นแห่งความหวังแล้วแหละมาในเวอร์ชั่นแบบ เรียกไอเดียคนที่แบบกำลังจะโดนความสิ้นหวังครอบงำ แล้วก็ดูในฉากนี้คือแบบ ผมว่าเขาไม่น่าจะล้ออะไรหรอกแต่ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าเหมือนกับว่า เขากำลังล้อเลียน จากตัวเกม Resident Evil 2 อยู่คือ ใน Resident Evil 2 เนี่ยมันจะมีบอสที่ชื่อว่าดร.วิลเลียมเบอร์กินนะครับผมนะซึ่งดร.วิลเลียมเบอร์กินเนี่ยคือตัวเขาอะที่กลายเป็นไทแลนด์นะเพราะว่าเขาฉีดยารู้สึกว่าทีไวรัสใช่ไหม ที่ตอนนั้นอะที่เราจะเห็นในเหตุการณ์ของ Resident Evil 2 อะตัวดร.วิลเลียมเบอร์กินเนี่ยถูกพวกฮอกเนี่ยยิงแต่ว่าเขาไม่ได้ตายในทันทีเขาฉีดยาใส่ซึ่งในร่าง2อะเขาจะถืออะไรนะท่อแป๊บแล้วก็แบบตอนนี้เป็นรูปร่าง ยังเป็นคนอยู่คือไม่ใช่คน 100% นะคือประมาณแบบเหมือนรูปร่างเหมือนคนแต่แค่แบบด้านแขนด้านขวาเขามั้งที่จะเป็นแบบไอ้มันแบบมีลูกตาใหญ่ๆนิดนึงอ่ะซึ่งในส่วนนี้คือแบบอารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบ คนเดินถือท่อแป๊บมาแล้วก็แบบกำลังมาด้วยความแบบ น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะเข้ามาแบบ ทำร้ายเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ส่วนตรงเนี้ยคือน่าจะเป็นการในว่าแบบว่าตรงเนี้ยล้อเลียนในเรื่อง Resident Evil 2 หรือเปล่าแบบว่าตัวมูนาคาตะที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นแบบเปรียบเทียบว่าเอ้ยมึงคือดร.วิลเลียมเบอร์สกินหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับผมนะคือแบบ อารมณ์มันคล้ายๆไงแล้วแบบดูธีมสิคือแบบเงามืดๆแสงสีฟ้าๆนอกข้างๆเหมือนกลายเป็นตึกเก่าๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ ก็เลยคิดไปไกลนะครับว่าอาจจะล้อเลียนเรื่อง Resident Evil 2 หรือเปล่าอันนี้ผมคิดเอาเองนะ โอเคก็เอาเป็นว่าส่วนนี้ก็จบกันไปแล้วกับรีวิว Danganronpa 3 ภาคอนาคตในตอนที่ 7 นี้นะครับผมนะซึ่ง สรุปก็คือในตอนที่ 7 เนี่ยจะเป็นเน้นในส่วนของพวกทางด้านตัวละครจากภาค Another Episode เป็นหลักแล้วก็โมนากะเนี่ยก็ไม่ได้อยู่นี่แล้วคือไม่ได้ตายนะก็คือออกนอกโลกไปแล้ว <laughs> ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะเขาบอกว่าเขาเบื่อโลกไงนะครับผมก็จะไปอยู่อวกาศแต่ไม่แน่โมนากะอาจจะกลับมาในช่วงสักตอนที่ 9 ตอนที่ 10 อะไรอย่างเงี้ยน่าจะกลับมาเซอร์ไพรส์นะครับผมนะแล้วก็ไอปริศนาที่โมนากะเคยพูดไว้ว่าเป็นเพราะไนกิมาโคโตะจะทำให้มีตัวละครในภาคเก่าคือคนที่รอด Survivor มากับพวกไนกิเนี่ยต้องมีคนตายซึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะความเป็นไปได้ก็คือคิริคิริเคียวโกะ แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าไม่แน่ตัวผู้กำกับอาจจะเล่นแบบหักมุมหลายตลบแบบว่าทำให้เราเชื่อก่อนว่าเฮ้ยจะมีคนตายนะแต่ว่าเพราะไนกิเนี่ยแหละไปเปลี่ยนแปลงทำให้ไม่มีใครตายอะไรอย่างนี้ก็คิดว่า ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะนะก็ผมกลัวว่าโคดากะเนี่ยจะทำให้เราเจ็บปวดปวดตับได้อีกสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมนะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ใน Danganronpa 3 ภาคความสิ้นหวังตอนที่ 7 กันนะครับผมซึ่งก็เป็นวันนี้แหละแต่ว่า ในเวลานี้ก็ที่ผมอัดอยู่ก็ประมาณสัก 2-3 ทุ่มของเวลาญี่ปุ่นนะครับผมนะแต่กว่าผมจะทำคลิป 5 ความสิ้นหวังตอนที่ 7 เนี่ยคงต้อง อีกสัก 2-3 วันหรือไม่ก็ 4-5 วันเนี่ยแหละอาจจะช้าหน่อยนะครับผมช่วงนี้ใกล้สอบใหญ่แล้วด้วยผมก็ต้องทุ่มเทเรื่องการเรียนไว้ก่อนนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share กันด้วยนะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้นะครับ